ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้กลับมาพบพ่อกับคำภูพาเลาะคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้คำภูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าว ของ คุณแม่ถ้ำเนาะค่ะ คุณแม่ถ้ำนี่ เพิ่นสีเรื่องเล่าวของเพิ่นสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามเรื่องเล่าวของเพิ่นพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีค
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัส่ดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
คุณแม่ค่
ค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ะ
จ้า
จ้า
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางกับคุณแม่หยังน้อค่ะ
คุณแม่นี่ แม่ทำค่ะ
คุณแม่ถ้ำเนาะค่ะท่านผู้ชม
คุณแม่ถ้ำค่ะ
แต่ว่าคุณแม่นี่เพิ่นบ่ได้ฝันเด้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นมีแนวทางมาแบ่งปันคือว่าญาติพี่น้อง ร่วมบ้านเพิ่นนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลข ฝาโลงแม่นบ่คุณแม่
บ่ค่ะ
เป็นเลขหยังคะ
เป็นเลขรถ
โอ้เป็นเลขรถ
เป็นเลขรถ เลขรถที่เพิ่นมาไอ้เพิ่นสิเอาออกปลาก็เพิ่นว่าคันมีรถคันแรกมานั่นให้เอาทะเบียนเลยเด้อเพิ่นว่ามันมีรถคันแรกมาทะเบียนเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ที่สวนมาเลยบ่คะ
เออ ที่สวนมา
ค่ะ
ได้ยินเขาว่าจังสั่นนะแต่เจ้าของบ่ได้เห็นดอกอยู่หลังครัว
ค่ะ
เต็กตอกเต็กตอกเลยเด้อบัดนี้
แต่ว่า กะบ้านนอกเฮาสิมักได้โศกนำตัวนี้เนาะ คันว่าเอา เอาศพเคลื่อนออกจากเรือน รถคันไหนเป็นคันสุดท้ายแม่นบ่คะหรือคันแรก
ขั้นแรก
คันแรก เอาคันแรก
เป็นคันแรกแม่นบ่
คันแรก
เพิ่นสิแม่น
เน้นแต่คันแรก
เพิ่นเพิ่นสิว่าแม่นเด็ดบ่ว่าหมู่บ้านใดแม่นบ่ค่ะเพิ่นสิถือ
แม่น
อืม
อืมอีสานบ้านเฮาสิถือ
อืม
ถือว่ารถคันนั้นสิให้โชคแม่นบ่คะที่เดินขบวนออกเอาผีออกป่าจั่งซี้บ่
แม่น
ออกเป็นคันแรก
แม่ แม่นได้เนาะแม่ทำเนาะเพิ่นถือกันเนาะ
ถือกัน
แม่นบ่
แมน
อืมเพิ่นถือกันถือคัก
ที่เพิ่นตายนี่เพิ่นตายมือไรคะ
อืมโหเด้อบัดนี้ วันที่เท่าใดฮะ หาบ่
จำบ่ได้บ่คุณแม่โอ้
จำบ่ได้
แต่ว่าหันไวๆนี่แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
เบิ่งสองสามมื้อนี่เนาะ
สองสามมือใส่บาตรแล้วเมื่อวานนั้น
อืมใช่ค่ะว่าแต่เมื่อวาน
ค่ะ
เลขบักเขือ เลขบักเขือเลือกบักเขือเห็นเก่าหนึ่ง
อืม
เลขบักเขือนี่ก็สำคัญในอีสานบ้านเฮาเนาะ
แต่ว่าเนี่ยบ่ได้ใส่แว่นตา
ที่ถือกัน
มันแนมเห็นเป็นเลขเก่า จังเลขหนึ่งนะแต่ว่าผู้อื่นเขานั้นเขาแนมเห็นสัตว์อยู่เขาเห็นสามตัว
เขาเห็นตัวใดคะคุณแม่
บ่ฮู้บ่ได้ถามเพิ่นบ่บอกเลย
อ๋อแต่ว่าคุณแม่เห็นนี่เก้าหนึ่ง
เพราะว่ามัน เพราะว่าเลขบักเขือมันสิสำคัญนะไผสิอักไผอักมันแม่นบ่ เขาสิบ่ค่อยบอกคันผู้ใดเห็นแบบเป็นตัวจ๊ะๆนี่สิ มิดเลยแม่นบ่ค่ะ
อืมเขาบ่บอก
เขาบ่บอกกันง่ายๆเพราะว่าอีสานนี่ถือกันคักเนาะ
เละ แล้วแต่ผู้สิเห็นเนาะค่ะเนาะ
แม่น อันนี้เห็นเป็นเก่าหนึ่งเห็นแล้วก็ยังยิ้มได้โอ้ยเลขเก่าใหม่อีกแล้วบ่เคยซื้อ
ค่ะ อือฮึ
มึงเห็นคือกูอยู่บ่เพิ่นว่าบ่ข้อยเห็นสามตัวเลขอีหยังล่ะบ่บอกเพิ่นว่า
ค่ะ
น่ะ
อักอืม
อักเอาไว้
อัก
ค่ะ
แต่ได้ยินแต่เขาว่ามาแต่พุ่นหน้าเพิ่นว่าซื้อเอาเด้อทะเบียนรถอันมาคันแรกเลยเพิ่นว่าเจ็ดเจ็ดซื้อเอาเด้อเพิ่นว่า ได้ยินแต่ซ้ำนั้นเพราะว่าเจ้าของอยู่ครัวมันบ่ได้ไปอยู่ข้างหน้านำเขา
อ๋อ ค่ะ บัดนี้อายุคนตายนี่ แม่ คุณแม่รู้บ่คะว่าจักปี
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดเนาะค่ะ
สี่สิบเอ็ดปีค่ะ
อายุคนตายสี่สิบเอ็ดเนาะค่ะเนาะ
อืม
กะคุณแม่เพิ่นกะ
ฝาโลงเพิ่นหนึ่งศูนย์ห้า
ไป อืมเลขฝาโลง
หนึ่งศูนย์ห้าบ่หมู่เออนั่นไอ้นั่นหูควมดีนี่บ่ฮู้หยังเด้นี่บ่ได้ถามเรื่องหยัง
ค่ะบาดนี้คุณแม่ก็ไปร่วมงานเนาะไปร่วมงานศพของญาติพี่น้องนั่นล่ะเนาะคุณแม่เนาะบาดนี้ก็ไปเห็นเลขบักเขือ
ค่ะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
แต่ว่าคุณแม่ก็อยู่ในครัวได้คุยกันกับหมู่ที่อยู่ในครัวนั่นล่ะเว้ากันว่าตามความเชื่อเนาะค่ะท่านผู้ชม คันรถคันใดเดินขบวนออกเอาผีออกป่าเป็นคันแรกให้ถือเอารถคันนั้น เลขทะเบียนรถคันนั้นไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิง กะหมานกันทุกคนก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะคุณแม่เนาะ ก็เลยเว้าเล่าขานบอกต่อกันต่อๆมา กะคุณแม่ก็เห็นเป็นเลขทะเบียนเจ็ดเจ็ด
ได้ยินแต่เขาโบกมา
โอ้เขาบอกต่อๆมาโอ้ค่ะ
แม่บ่ได้อยู่แม่อยู่ครัว ได้ยินแต่เขาห้องมาว่ารถคันแรกมาเด้อเพิ่นว่าพากันซื้อเอาเด้อเจ็ดเจ็ดเพิ่นว่าเลขทะเบียนเจ็ดเจ็ด
อื ม ค่ะ แต่เลขบักเขือนั่นก็เป็นเก้าหนึ่งเนาะคุณแม่เนาะ
เก้าหนึ่งได้เบิ่งเจ้าของอยู่
ก็ ค่ะก็แล้วแต่โชคแต่ดวงเนาะผู้ใดแนมเห็นตัวใดจังซี่เนาะคุณแม่เนาะถึงว่าเพิ่นบ่ยอมบอกกันแล้วแต่ดวงไผดวงมันเห็นตัวใดก็ซื้อตัวนั้นประมาณนี้เนาะคุณแม่เนาะ
แล้วแต่ดวงไฟดวงมัน
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราว ของคุณแม่ถ้ำเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปร่วมงานศพค่ะท่านผู้ชมก็ถือว่าให้ท่านผู้ชมนี่เอาไปลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเพราะว่าบางเทื่อคนเฮาก็อาจจะแนมเห็นบ่คือกันเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
ก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อของอีสานบ้านเฮานี่ล่ะเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ว่าเลขบักเขือหรือว่าจะเป็นเลขทะเบียนรถที่นำขบวน ศพออกไปป่าจังซี่เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่ถ้ำหลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแล้วก็แนวทางให้ท่านผู้ชม
ค่ะ
เอฟ ซี ทางบ้านเนาะคุณแม่เนาะก็เคยถือบ่คุณแม่คันไปร่วมงานการ งานศพงานหยังจังซี่ไปเบิ่งเลขบักเขือ
เคยเห็น เคยเห็นเขาเจ้าถือกันหลายบ่ได้ยินบ่ว่า
เคยถืออยู่
เลขคนตายถือแล้วนั่นสิ
เคยถือ
เลขเคยแม่นบ่
ค่ะ
เคย
ทุกศพแม่นบ่ค่ะ
ทุกศพ
อื
มันก็มีได้ออกได้คันบ่ออกเลขใหญ่มันก็จะไปออกเลขหาลาวเลขหาน้อย
ม
ค่ะ
ออกทุก
ค่ะ
มันออกอยู่ได้
ศพเนาะ ค่ะ
เพื่อนตายนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิง ผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
อายุเพิ่นสี่สิบเอ็ดปี
ค่ะ
ค่ะ อายุ สี่สิบเอ็ด ปีเนาะคุณแม่เนาะ ค่ะท่านผู้ชมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่ถ้ำหลายๆเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณค่
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
ขอบคุณ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
คลิปนี้เขาก็มาสรุปตัวเลขของแม่ถ้ำเนาะค่ะ แม่ถ้ำนี่เพิ่นไปงานศพเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นไปงานศพเพิ่นกะไปเป็นแม่ครัว เพิ่นกะไปร่วมงานศพเนาะค่ะ เวลาเอาศพออกจากบ้านเนาะค่ะคันมีรถคันไหนสวนมา เพิ่นกะสิจำทะเบียนรถไว้เนาะค่ะ เพิ่นกะสิจำทะเบียนรถไว้ค่ะ ทะเบียนรถที่มาขั้นแรกค่ะ เจ็ดเจ็ดค่ะท่านผู้ชมเจ็ดเจ็ดอายุคนตายค่ะสี่สิบเอ็ดปีเนาะค่ะสี่สิบเอ็ดปี เลขบะเขือเพิ่นกะเก้าหนึ่งค่ะเก้าหนึ่งสิบหกกันยาสองห้าหกหกก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ เขามาเห็นคลิปคำพูดนี้แล้วกะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้คำพูพาเลาะนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้คำพูพาเลาะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ